นะคะคือมีนี่เฉดตามนี้เลย อันนี้เราแค่ลองบางสีนะ อย่างที่บอกก็คือสีนี้คือสวยมาก อันนี้ก็คือสีออกน้ำทะเล ก็คือสวย นี่สีที่แม่ชอบจ้าบมาก นี่เบอร์หก
อุปกรณ์มันก็โอเคนะ ดูสิ แบบว่า
แต่อันนี้ก็คือ
ดูดีอ่ะ ดูดี
แต่อันนี้ก็คือยังไม่ได้ลองนะ แต่คือ
อันนี้ก็เป็นสองหัวเหมือนกันเห็นไหมนี่
ฟิล ใช่ นี่
มีหัวเล็กไว้สำหรับเขียนได้ นี่หัวใหญ่หัวข้อ
ขีดเขียนอะไรได้หมดเลย ส่วนอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบ
โอ้
นี่ ถ้า ถ้าเขียนก็จะเป็น เดี๋ยว <laughs> ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ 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 สีนี้ นี่ สีสวยมาก ก็คือไม่ต้องเขียนตัวใหญ่เลย คือมันแบบจะขยายใหญ่เหมือนน้ำเอง
โหหม้อแกงมากอ่ะ เขียนเป็นภาษาอังกฤษได้ไหม
อันนี้แค่สาธิตค่ะ Love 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 love.